สวัสดีครับ โปสเตอร์ขายหนังวันนี้ เอาหนังเรื่องที่เพิ่งจะ reaction ไปนะ The Electric State ดูครับเขาขึ้นชื่อนักแสดงมาก่อนเลย บิลลี่ บ๊อบบี้ บราวน์กับคริส แพรตตัวใหญ่เลย แสดงว่าเป็นจุดขายด้วยนะครับ และรองลงมา Russo Brothers พี่น้องรุสโซ ก็ยังเป็นจุดขายอีก แสดงว่าชื่อนี้มาการันตี ชื่อของผู้กำกับนะเพราะโด่งดังผู้กำกับคนนี้ทำ Endgame Infinity War นะครับ Avenger ทั้งหลาย Avenger เร็วๆนี้ก็จะเป็น Doomsday กับ Secret War ใช่ไหมครับ ก่อนหน้านั้นก็กัปตันอเมริกา Winter Soldier มีแต่หนังใหญ่ๆทั้งนั้นเลยพี่น้อง <coughs> การันตีความมันได้ เนื้อหาซับซ้อนทั้งนั้นเลยนะมาดูตัวชื่อเรื่องนี้ไหลลงมาเรื่อยชื่อเรื่อง The Electric State เขาใช้สีเหลือง ตัวหนังสือ สีเหลืองแต่ The เป็นสีขาวนะสีเหลืองนั้นมีสายระโยงระยางสามสายสามเส้น สายนี้น่าจะเหมือนการควบคุม electric กับ stage เข้าด้วยกันไหม stage ที่แปลว่าเวทีไหม electric ก็คือหุ่นยนต์นั่นแหละผมว่าเวทีของหุ่นยนต์ หรือว่าโลกนี้หุ่นยนต์มันคุมพูดง่ายๆเป็นการแสดงของหุ่นยนต์นะหุ่นยนต์ควบคุมโลกไว้นะแต่เรามาดูลงมาอีกนะท้องฟ้าในโปสเตอร์นี้รู้สึกว่าเป็นท้องฟ้าที่แจ่มใสนะครับแสดงว่ามันไม่ได้มีอะไรที่แบบนิวเคลียร์ทำร้ายโลกหรืออะไร แล้วโลกถึงล่มสลาย ไม่ได้เป็นอย่างนั้น ท้องฟ้ายังแจ่มใสเหมือนเดิม แต่ดูเมืองครับ เมืองลงมาพื้นดินทีนี้ เมืองนี่เหมือนเป็นโลกที่ล่มสลาย ตึกผุๆพังๆ เห็นไหมครับทางซ้ายทางขวามือ รถก็ไม่มีรถที่มันหรูหราอู้ฟู่รถก็เป็นแค่รถเก่าๆ รุ่นแบบ manual เนี่ยไม่จะเป็นดิจิตอลผมว่า พวก electric ทั้งหลายเนี่ย เห็นไหม electric มันน่าจะโดน หุ่นยนต์เนี่ยควบคุม เพราะฉะนั้นถ้าคนจะใช้รถ ต้องมาใช้รถที่เป็น manual นะครับ มันที่เป็นแบบ ไม่ต้องใช้ ดิจิตอลหรือ electric ทั้งหลาย นะ หุ่นยนต์ นี่ก็น่าจะควบคุมจาก ควบคุมมือนะผมว่า ดูจาก เนี่ยเห็นไหม ตัวสีเหลือง น่าจะเป็นหุ่นยนต์ของนางเอกเพราะมันอยู่ข้างๆนางเอก ตัวสีดำใหญ่ๆเป็นของพระเอก นะครับ เพราะว่าเหมือนกับว่าของใครของมันแยกชัดเจน ของพระเอกตัวใหญ่ แล้วก็ยังทำงาน นะทำงานที่เป็นแบบ เหมือนกับจะสไตล์แบบ ต่อสู้นะ ดูจากอะไรครับ มันไม่น่ารักพูดยังไงครับ มันไม่น่ารักอะ ตัวใหญ่ๆมือดูฝ่ามือมัน ผมว่ามันน่าจะเอาไว้ต่อสู้โดยเฉพาะ เพราะหนังเรื่องนี้สู้กับ อะไรครับ สู้กับไอ้ หุ่นยนต์ด้วยกัน นะครับคริสแพทเนี่ยลุคนี่โอ้โห หน้าตา ออกไปทางเซอร์ ลุคใหม่ของเขาเลยนะครับ น่าดูนะครับพี่น้อง เราไม่เห็นต้นไม้สักต้นในโปสเตอร์แสดงว่า โลกที่เขาจะไปเผชิญ มันล่มสลายนะ อันนี้ชัดเจนในเรื่องของโลกอนาคตแน่นอน นะครับเพราะว่าถ้าบอกว่าเป็นโลกยุคนี้ โลกยังไม่มีล่มสลายนะ น่าจะเป็นอนาคต พี่น้องว่าไง พอเห็นโปสเตอร์นี้แล้ว คิดว่าน่าดูไหม ขายไหม เราจะต้องดูให้ได้ไหมเจอแล้ว แค่เอาคนมายืนเรียงกัน ไม่ได้บ่งบอกถึงความ จะเป็นหนังแอคชั่นหรือเป็นอะไรเลย เห็นแค่กลุ่ม เห็นจากท่าทีที่เขาสนิทสนมกันเนี่ยแสดงว่าพวกนี้เป็นพวกเดียวกัน นะครับ รวมทั้งรถคันนี้ด้วยเป็นรถที่เขาใช้ นะ ผมว่าน่าดูครับน้อง14 มีนาสัปดาห์หน้าแล้ว สตรีมมิ่งทาง Netflix ได้ดูชัวร์พี่น้อง แล้วเราจะมา รีวิวกัน นะสัปดาห์หน้าเจอแน่นอน สวัสดีครับ